สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำเทคนิคการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ วันนี้ผม GG.Newii จะมาแนะนำหนึ่งตัวละครฝั่งโจมตีสายหลอกล่อชั้นเยี่ยมอย่าง Iana Iana เป็นตัวละครที่มีความเร็ว 2 เกราะ 2 ถูกจัดสำหรับการเล่นที่ง่ายด้วยปืนหลัก AR ที่มีให้เลือกเล่นถึง 2 กระบอกอย่าง ARX 200 ปืนที่มีจุดเด่นเรื่องของความรุนแรง และกล้อง scope 2.5 ที่สามารถยิงได้ในระยะไกล แถมยังปลิดชีพคู่ต่อสู้ได้ในไม่กี่นัด และอีกกระบอกคือ G36C ที่แม้ว่าจะเบากว่ากระบอกแรก แต่ก็มีความเร็วในการลั่นกระสุนที่มากกว่า แถมยังมีจำนวนกระสุนมากกว่าด้วย เหมาะกับการบุกเข้าไปยิงในทุกๆพื้นที่ฝั่งป้องกัน Iana เป็นตัวละครฝั่งจู่โจมในตำแหน่งค้นหาข้อมูลหรือตัวหลอกล่อ เพื่อดึงจังหวะ หรือสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นโดยอุปกรณ์หลักอย่าง Gemini เครื่องจำลองภาพโฮโลแกรมเสมือนจริง สามารถเคลื่อนที่และควบคุมได้จากระยะไกล เพื่อเข้าไปค้นหาข้อมูลทีมฝั่งป้องกัน และเลือกสรรวิธีการบุกให้ได้เปรียบมากที่สุด โดยตัวละครอย่าง Iana นั้น ยังไม่ได้มีความเก่งกาจเพียงแค่นั้น แต่ยังถือเป็นตัวละครหนึ่งในฝั่งบุกที่ดุดันที่สุดตัวหนึ่ง ฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่า ตัวละครอย่าง Iana นั้น จะมีความสามารถอะไรให้ได้นำไปใช้กันบ้าง ไปชมกันครับ หน้าที่หลักของ Iana นั้น คือการหาข้อมูลทีมฝั่งรับอย่างไม่ต้องสงสัยโดยอุปกรณ์อย่างโดรนและ Gemini ทำให้ Iana นั้นได้เปรียบตัวละครตัวอื่นเป็นอย่างมาก เพราะแทบจะมีข้อมูลครอบคลุมทุกพื้นที่ในฝั่งรับเลย แถมยังสามารถเลือกใช้ได้ตามจังหวะที่ต้องการอย่างเหมาะสม จะใช้สืบหาตัว roam ต้นเกม หรือจะใช้เพื่อหาข้อมูลในพื้นที่สุดท้ายก่อนโจมตี ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ และนอกจากจะใช้ข้อมูลนี้ส่งต่อให้กับเพื่อนแล้ว Iana ยังสามารถเข้าไปโจมตีเพื่อปิดเกมเองได้อีกด้วย นอกจากการพุ่งเข้าหาข้อมูลและโจมตีแล้ว Iana ยังสามารถจัดสรรข้อมูลที่มีเพื่อเพิ่มลูกเล่นในการบุกโจมตี โดยระเบิดอย่าง Frag Grenade และ Smoke Grenade ใช้เพื่อสังหารหรือปิดมุมมอง เข้าไปวางที่ปลดชนวนระเบิด ก็ถือว่าเป็นการงัดทุกประสิทธิภาพของตัวละครได้อย่างเต็มรูปแบบ และไม่ใช่เพียงการหาข้อมูลเพื่อเปิดเกมเท่านั้น ในจังหวะการปิดเกม หรือการหลอกล่อเพื่อเล่นกับเวลาและทิศทางของคู่ต่อสู้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ โดยสามารถใช้หลอกล่อเพื่อให้คู่ต่อสู้นั้นสับสน หรือเปิดตำแหน่งก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่สามารถทำได้เช่นกัน และไม่ใช่เพียงการหาข้อมูลและหลอกล่อ ตัวอุปกรณ์อย่าง Gemini ยังสามารถใช้เพื่อหยุดการทำงานของอุปกรณ์อย่างสุริยาเกตเพื่อเปิดทางให้กับเพื่อนร่วมทีมและตัวเอง บุกจู่โจมได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ถือเป็นตัวละครแก้ทางตัวอย่างอรุณีได้เลย ข้อควรระวัง แม้ว่าตัวละคร Iana จะครบเครื่องในเรื่องของการบุก ทั้งการหาข้อมูล การสังหารด้วยอุปกรณ์เสริมหรือปิดมุมฝั่งรับ แถมปืนก็ยังดีใช้ได้ แต่ตัวละครอย่าง Iana นั้นยังเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะใช้เวลามากในการหาข้อมูลหรือเช็คตามจุดต่างๆ ยิ่งถ้าคุณเลือกตำแหน่งการหาข้อมูลได้ไม่ดี ก็อาจทำให้เสียเวลาฟรีก็เป็นได้ แถมการควบคุม Gemini ยังต้องหาตำแหน่งในการควบคุมให้ดี เพราะถ้าเพลินๆอาจจะโดนสังหารฟรีก็ได้เช่นกัน โดยรวมแล้ว Iana เป็นตัวละครที่ทีมบุกชอบมากๆ เพราะสามารถปรับตามสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการบุกแบบได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่น หรือบุกแบบที่กำลังเสียเปรียบอยู่ก็สามารถทำได้ เพราะในเกมการแข่งขัน ข้อมูลถือเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มศักยภาพการเล่นของทั้งทีม และตัวละครตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะสามารถ support เพื่อนได้อย่างเดียว เพราะ Iana นั้นยังเป็นแนวหน้าในการบุกทะลวงและโจมตีได้ทุกรูปแบบ คุ้มค่าอย่างที่สุดสำหรับทีมบุกนั่นเอง หวังว่าจะชอบวิดีโอฝึกสอนตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอของโอเปอเรเตอร์ใหม่ได้ทุกวันพุธ หากคุณอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Channel Ubisoft Thailand สามารถส่งลิงก์ gameplay ของคุณมาได้ที่ ubisoftth@gmail.com ผมจะนำ gameplay ของคุณมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ